อันนี้รุ่น
ดึกดำบรรพ์เลยนะอันนี้คืออะไรนะ
ดึกดำบรรพ์ฟันคุดอาจารย์นกครอบทองคำขาวไม่มีใครเหมือน
สุดยอดนะ
อ่า
ทานที่วัดเขาบังเหยนะผมเจอทุกโอ้โหเป็นไงไงเป็นไง
เป่ามนต์ก่อนนะครับ
แม่ อี พี นี้จะเป็น อี พี พิเศษนะครับสัมภาษณ์คุณลุงโรงทานบ้านสวนนกโคราชครับลูกศิษย์พระอาจารย์นกวัดเขาบางเหยครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ
จัดเต็ม
พิธีพุทธาภิเษกนะ นี่ครับวัดเขาบางเหยนะครับนี่ ขณะนี้ก็เวลาประมาณสักหกโมงครึ่งใกล้จะทุ่มหนึ่งแล้วนะ นี่ครับพาเพื่อนๆมาดู ระหว่างงานนะนี่ครับ นี่ อ่านี่ครับเราก็มาสู่บรรยากาศนะครับนี่ครับ เหรียญรุ่นพิธีพุทธาภิเษกเหรียญเสาห้า มังกรพลิกชีวิตนะ อ่านี่ ใกล้เริ่มพิธีแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเนาะเวลาวัดเขาบางเหยจัดงานบุญนะครับก็จะมีโรงทานมาร่วมหลายร้อยโรงเลยนะครับหนึ่งในนั้นก็คือโรงทานบ้านสวนนกโคราชครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ เนี่ยเดี๋ยวเรามาชมนี่ครับ ยอดมากเลยเจ้านี้ตั้งโรงทานอ้าวโหเป็นไงสุดๆ
ผัดหมี่โคราชผักบุ้งไฟแดง
นี่
อร่อยหม้อร่อง
สุดยอดมากปีเจริญพรผมกินนี่เจ้านี้เลยพุ่งไฟแดง
ครับ เดี๋ยวโชว์ผักบุ้งไฟแดงครับ
อ่านี่ครับ โรงทานนะก็ มาช่วยกันร่วมทำบุญนะ เนี่ยนี่อะไรครับลุงผัดไทย
นี่ผัดหมี่โคราช
ผัดหมี่โคราช
ไฟแดง
ไฟแดงด้วย
ครับต้องไฟแดงครับ
ผมเห็นไฟสีน้ำเงินนะ
เออมันตอนตอนผัดลงกระทะแล้วไงครับ
อ๋อ
ต้องมาดูตอนมันยังไม่ลงกระทะค่ะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เลยผัดหมี่โคราชเมจิกโชว์
เออ ต่อไปเป็นเมนูผัดผักบุ้งไฟแดงครับ
มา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 
มาเลย ท้ารบเลยครับลูกศิษย์จานกอ่ะ
เกรงใจจังเลยขอไข่เจียวด้วยนะเหมือนเดิม
ถ้าไม่อร่อยชื่อ
โอ้โหเป็นไง เอ อ่านี่ครับ นี่ครับผักบุ้งไฟแดงนะในตำนานเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันนี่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  นี่ครับ นี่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  ยังไม่ได้ที่นะ
ที่ครับ
โอ้เป็นไงเป็นไง
เป่ามนต์ก่อนนะครับ
โอเคครับ
ต้องเป่ามนต์ครับศิษย์เขาเหมือนต้องมีมนต์นะ
อ่า
ศิษย์นะครับ อร่อยมั่วโรค
ไงยังเดือด
ดูนะครับดูนะครับ
เนี่ย เป็นคุณลุงนะครับมาช่วยลงทานที่วัดเขาบางเหยนะผมเจอทุกโอ้โหเป็นไง คือกล้องผมไหม้ไปแล้วนะตอนนี้ <laughs> เอ้ย เป็นพุ่งไฟแดง
ข้าวมีนะครับข้าวมีนะครับ
นี่สูตรเด็ดนะเป็นไงลีลาเป็นไงสุดยอดมากนะ อ่
มาเลยไปเอาถาดมาใส่เลย
นี่
ถาดร้านบ้านบ้าน
ทีเด็ดเลย ปึ๊บอ่าเป็นไง คุณลุงผักบุ้งผมจำได้เลย อ่ามีอีกเปล่าคืนนี้
เดี๋ยวก็ต่อย
อืมต้องจัดหน่อยนะ
จัดเต็ม ไม่มีทางว่าอันนี้รุ่น
ดึกดำบรรพ์เลยนะนี่คืออะไรฮะ
ดึกดำบรรพ์ฟันคุดอาจารย์นกครอบทองคำขาวไม่มีใครเหมือน
สุดยอดอ่ะเฮ้ย
เออใครมีได้มั่ง
นี่ครับ
เออ
ต้องบอกเนี่ย
ต้องลงทานบ้านสวนนก
โรงทานบ้านสวนนกนะมาทุกปี
มาทุกปี
มาทุกงาน
พวกมีไฟแดงผักบุ้งไฟแดงคะน้าหมูกรอบต้มจับฉ่ายขาหมูเทวดาเออ
เออ นี่ครับ ตัวจริงเสียงจริงนะนี่ครับดูในอกนะนี่เจริญพรนะ
เออ
นี่ครับเหรียญรุ่นครูผู้ชนะนะ
เอออันนี้หกคือ
โอ๊กโลซิล
เนื้อเงิน
เนื้อฮะ
เนื้อเงินด้วย
ฮะเนื้อเงิน โรงทานบ้านสวนนกโคราชนะครับก็มาร่วมทำบุญกับวัดเขาบังเหยตั้งโรงทานแบบนี้ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับทางโรงทานบ้านสวนนกแล้วก็ ผู้ที่ร่วม ทำโรงทานทุกท่านด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเดี๋ยวมาพบกับเต้ย ชนินทรได้ใหม่ใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับผม